ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็โดยเฉพาะชาวเลี้ยงหมูเรานะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ประจำ จันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์เราก็จะมา พูดคุย ถึงข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของหมูหมูและก็ความเคลื่อนไหวนะครับพร้อมกับตอบคอมเมนต์ไปด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์แรกของเดือนเมษายนนะครับ ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวเรื่องของหมู ตั้งแต่อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะครับยังเงียบเชียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไร ให้ตื่นเต้นนะครับ ก็เป็นวิถี ของราคากำลังดำเนินอยู่นะครับ แต่ก็มีหลายท่านนะครับที่วิตกกังวล ก็มีการสอบถามกันเข้ามาปรับปรายนะครับว่า เอ๊ะสงกรานต์นี้ ราคาหมูจะขยับไหมหรือจะลดหรือจะยืน ในเรื่องนี้นะครับ ผมก็ พูดตรงๆตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นการออกความคิดเห็น ส่วนตัว ตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับซึ่งก็เลี้ยงมาหลายปีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับช่วงสงกรานต์นี้ ราคาก็คงจะ ไม่กระโชกโฮกฮากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ อำนาจการซื้อด้วยนะครับ สงกรานต์นี้ จะคึกคักไหม ถ้าที่ผมมองนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้และก็เทศกาลก็ ใกล้ๆจะหมด แล้วก็มาประสบปัญหาเกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ผมก็คาดว่าคงจะไม่คึกคักนะสำหรับราคาหมูในสงกรานต์ปีนี้นะครับ มันก็เป็นช่วงนี้ทุกปี ส่วนว่าราคาจะขยับขึ้นไหม จะขึ้น หรือไม่ อันนั้นก็มีข่าวแว่วๆนะครับก็ต้องดูด้วยนะดูปัจจัยอื่นด้วยนะครับว่า หมูในสต็อกของเจ้าใหญ่เขา เขาจะระบายออกได้ไหม ช่วงสงกรานต์ ถ้าเขาระบายออกได้หมดเขาก็จะเริ่มซื้อกลับเข้าแล้วก็จะทำให้ราคายังคงตัวหรือว่ายังทรงยืนอยู่หรืออาจจะ กระเถิบขึ้นนะครับก็เป็นผลพลอยได้ของ ผู้เลี้ยงรายย่อยอย่างเราๆท่านๆ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูว่าสงกรานต์นี้นะฮะ พวกห้างใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆเขาจะระบายของเขาหมดไหม ถ้าหมดก็แน่นอนแหละครับเขาก็ จะเป็นการกักตุน จะเป็นการซื้อเข้าแล้วก็จะทำให้ กลไกของตลาดทำให้ราคามันแพงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับ มันไม่มีอะไรที่แน่นอน มันไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับ วงการหมู แต่ก็ขออย่างเดียวนะฮะหมูเถื่อนก็อย่าให้มีเข้ามาอีกนะครับ แต่หมูเถื่อนไม่เข้ามา แล้วก็ ราคาปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย ตาม ความน่าจะเป็นเนี่ย ผมก็คาดว่าน่าจะยังไม่ลงนะฮะราคาหมูหลังสงกรานต์ แต่ก็อีกนั่นแหละ รายย่อยเราหวังอะไรนักหนานะครับหวังอะไรมากมายไม่ได้ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือพยายามนะครับพยายามดูแลหมูของตัวเองให้ดีแล้วก็ พยายามหาวิธีในการลดต้นทุนนะครับประหยัดต้นทุนเซฟต้นทุนให้ได้ครับ ปีนี้เป็นปีที่อากาศร้อนมากอบอ้าวนะฮะหมูก็ กินอาหารได้น้อยนะครับเลี้ยงโตช้าถ้าดูแลไม่ดีหน่อยก็เป็นนู่นเป็นนี่ ส่วนเรื่องอาหารก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับที่ออกมาผลิตใหม่ๆ แนวโน้มที่จะลงราคาก็มีบางเจ้าลงแล้วนะ บางเจ้าก็ลดราคาลงมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นทุน แต่บางเจ้าก็ยังยังนิ่งอยู่นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับการเลี้ยงหมูก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับมันย่อมมีความเสี่ยงเป็นธรรมดา คาดหวังมากก็ผิดหวังมากนะครับ ถ้าอย่างเราเราท่านๆนี่ก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนี่ก็คงจะไม่เท่าไหร่นะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครเลี้ยงนานเลี้ยงไม่นานนะครับ อยากจะอยู่รอดก็ต้องเลี้ยงนานๆไม่ใช่ย้อนแย้งนะฮะไม่ใช่ย้อนแย้ง บางท่านว่าเอ๊ะพูดยังไงนี่อยากจะอยู่รอดต้องเลี้ยงนานๆก็มันไม่มีทุนแล้ว อันนั้นก็ต้องพิจารณาอีกทีนะครับไม่ว่ากันนะครับ ส่วนว่าอาจารย์หน้านี้จะขึ้นไหม แนวโน้มนะฮะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ข่าวสาร แหล่งข่าวที่เป็นเพื่อนๆกันก็บอกว่า น่าจะนิ่ง นะครับเพราะว่าไม่มีสัญญาณจากเจ้าใหญ่ หมายถึงว่าเจ้าใหญ่ก็ส่งเท่าไหร่เขาก็ไม่เขาก็ยังไม่บอกมา ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิม อันนี้พูดถึงว่าทางด้านโรงชำแหละนะ บอกว่าเจ้าใหญ่ก็ยังนิ่งอยู่ปกติเขาก็จะบอกล่วงหน้านะครับ ปกติเขาก็จะบอกล่วงหน้าว่าอาจจะขึ้นหรืออาจจะลง แต่สำหรับเสาร์นี้เขายังไม่ ไม่แจ้งราคาว่างั้นฮะ ก็ถ้าไม่แจ้งราคาก็น่าจะยืนนะครับ แต่ถ้าชัวร์ที่สุดก็คือต้องรอวันจันทร์นะครับ รอวันจันทร์ ส่วนแนวโน้มในความคิดเห็นของผมหลังสงกรานต์นี่มันต้องลงแน่ๆนะฮะอันนั้น มันเป็นปกติเป็นการคาดการณ์เพราะว่าทุกปีทุกปีมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ สองปีสามปี จะเจอภาวะที่หมูแพง อันนี้ถ้าท่านสังเกตท่านจะรู้เองนะครับ ว่าสองปีแพงแพงแล้วก็ลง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 ต่ำสุดแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ เป็นอยู่เช่นนี้ฮะวงการหมู ช่วงนี้ที่ว่ามันแพงมันใกล้เทศกาลแล้วก็คนที่เลิกเลี้ยงก็เยอะนะครับ นู่นนะครับตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้า ที่เจอภาวะวิกฤต โรคระบาดรายย่อยก็เลิกเลี้ยงกันไปเยอะนะครับ บางท่านก็เลิกเลี้ยงเลย แล้วก็มาเจอกฎใหม่ เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็ยิ่งตกใจบางท่านก็ขายลูกหมูทิ้งขายแม่พันธุ์ทิ้งมันก็เลยทำให้ เข้าทางเจ้าใหญ่เขานะครับราคาก็คงตัวราคาก็ปรับขึ้นนะครับ นี่ก็คือ ข่าวสารและก็พูดคุยกันในวันเสาร์นี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาฟังก็ขอบพระคุณนะครับเราพูดคุยกันตามภาษาคนเลี้ยงหมูพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควรแต่เวลานะครับก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับสาระดีๆนั้นก็ไปลองสืบค้นดูใน playlist นะครับผมทำไว้หลายเรื่องหลายราว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ